สวัสดีค่ะ โปสเตอร์ วริศรุตาไม้สัง ผู้ก่อตั้งแบรนด์ HEARTIST ค่ะ HEARTIST คือผู้พัฒนาและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผ้าทอบำบัดจากบุคคลพิเศษค่ะ ที่มาของการทำแบรนด์เกิดจากการที่โป๊ตไปเป็นอาสาสมัครของกลุ่มแม่ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษมารวมตัวกัน และใช้การทอผ้าค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการบำบัด เสร็จแล้วเราเห็นว่าผ้าผืนหนึ่งอ่ะใช้เวลาทอตั้ง สี่ถึงหก เดือน แล้วสุดท้ายอะค่ะเขาก็เก็บไว้ในตู้ หรือไม่ก็เกิดจากแบบช่วยกันบริจาค เราเลยอยากเอามาให้คนภายนอกได้เห็นความสวยงาม เหมือนอย่างที่เราเห็น และแม่น้องก็พูดกับเราคำนึงว่าการทอผ้านอกจากจะทำให้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้ว ยังทำให้น้องมีคุณค่าความเป็นมนุษย์อีก ตอนนั้นเราเลยเกิดคำถามในใจว่าแบบสังคมแบบไหนกันที่ต้องให้คนเป็นแม่มาเรียกร้องความเป็นมนุษย์ให้กับลูก เราเลยอยากจะสร้างการรับรู้การมีตัวตน แล้วก็คุณค่าของศิลปินของเราให้คนในสังคมได้รับรู้ค่ะ เลยเป็นที่มาของแบรนด์ HEARTIST HEARTIST มาจากคำว่า Heart บวก Artist เพราะเราเชื่อว่าแค่มีใจใครก็เป็นศิลปินได้ค่ะ เหตุผลที่ทำกระเป๋าทรงนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเราอยากมีกระเป๋าที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยเมื่อใช้ ก็คือเราเคยโดนล้วงกระเป๋าแล้วก็อันนี้มันคือล็อกที่ข้อมือได้เลย แล้วคือเวลาใช้อะค่ะ มันสามารถแบบเนี้ยหิ้วไปไหนมาไหนได้สะดวก แล้วก็ข้างในอะค่ะ เราใส่ช่องเพิ่มเติมให้สะดวกต่อการใช้งาน และอีกเหตุผลหนึ่งคือผ้าทอของเราเนี่ยไม่มีการกำหนดลวดลายหรือสีสัน แล้วก็ไม่มีการกำหนดขนาด เพราะฉะนั้นมันจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง การมาใช้ตรงนี้ค่ะ เป็นส่วนที่ใช้น้อยแต่มาก คือไม่ต้องใช้เยอะ แต่เห็นลวดลายแล้วก็สีสันได้อย่างชัดเจนที่สุด แล้วก็จะทำให้ราคาไม่สูงเกินไปค่ะ กระเป๋าของเราเนี่ยมีความพิเศษคือทุกลวดลายทุกแบบอะค่ะ มีใบเดียวในโลก เนื่องจากการทอผ้าเราไม่มีการกำหนดลวดลายหรือสีสัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกส่วนนะคะ เหมือนเป็นการบันทึกอารมณ์ของน้องๆ หรือของคนทอในขณะนั้น แม้แม้ว่าแบบกระเป๋าผ้าทอบางทีผืนนอกอะค่ะ จะเป็นสีเดียวกันแต่ตรงส่วนนะคะ ไม่มีทางที่จะมีใบไหนเหมือนกันเลย ลักษณะการใช้งานของตัวกระเป๋าอะค่ะ นี่นะคะ เราจะเอายาวสอดสั้น นี่นะคะ แล้วก็ห้อยห้อยมือตรงนี้ แล้วก็ห้อยไปหรือว่าจะถือเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือของเราเนี่ยทุกใบนะคะ ด้านในสามารถกลับออกมาใช้เป็นอีกด้านหนึ่งได้ค่ะ นี่ค่ะ ลวดลายด้านในซับในของเราแต่ละคอลเลกชันก็จะไม่เหมือนกันค่ะ นี่ แล้วเราก็จะใช้ได้สองด้าน นี่ค่ะ เรื่องราวของน้องๆก่อนที่จะเข้าร่วมกับแบรนด์เนี่ยเราพบปัญหาอีกหนึ่งปัญหาเลยที่เราไปพบคือการไม่ยอมรับของคนในครอบครัว คือหลายบ้านนะคะจะรู้สึกว่าแบบ เหมือนอายหรือรู้สึกแย่กับการที่จะบอกว่ามีลูกเป็นเด็กพิเศษ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดเลยค่ะ เพราะว่าสังคมเนี่ยขาดการรับรู้ความสามารถ และขาดความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กพิเศษ เลยทำให้แบบทุกครั้งอะค่ะที่เขาเอาน้องออกมาหรือว่าพาน้องมาร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้รับ feedback หรือสายตาแปลกๆ แต่พอน้องมาเข้าร่วมกับเรา น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และอย่างที่บอกเลยจุดเด่นของแบรนด์เราเนี่ย เราไม่เคยขายความน่าสงสาร เราขายความสามารถของคนทอ เพราะฉะนั้น feedback ที่ตอบกลับมาคือทุกคนชอบ ทุกคนเซอร์ไพรส์ว่าลวดลายสีสันของเราเนี่ยมันสวย แตกต่างจากการที่แบบใช้ดีไซเนอร์ในการทอค่ะ เพราะว่าน้องอ่ะจะมีความกล้ากล้าในการใช้สีสันแบบที่เรามั่นใจว่าหาจากแบรนด์ไหนไม่ได้ แล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้อะค่ะ เราใช้โดยที่แบบ เอาที่คนทำมีความสุข คนทำสนุก คือเรา mix material หลากหลาย ให้เขาเล่นได้จับ คือถ้าสังเกตของ HEARTIST อะค่ะ ในแต่ละรุ่นเนี่ย ผ้าตอนที่น้องทอเนี่ย จะใช้ material ที่หลากหลายมาก เพราะว่าเราตั้งใจว่าคนทำต้องสนุก ต้องมีความสุข มันถึงออกมาได้แบบสีสันมันมันโชว์ของมันเองอะค่ะ ว่ามันมีความสุข ว่ามันสนุกในการทำ ถ้าเป็นที่อื่นเรามั่นใจเลยว่า เออ ถ้าเขาถามเราว่า material เนี่ยจะใช้ไหม ใช้ได้ ใช้แบบไหน เราไม่เคยใช้ชนิดเดียวเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าความหลากหลายอ่ะจะช่วยให้เขาแบบฝึกทักษะฝึกความคิดไอเดียต่างๆค่ะ ผลตอบรับของลูกค้าก็คือช่วงแรกก็ค่อนข้างยากที่เราจะอธิบายให้เขาเข้าใจว่าทำไมกระเป๋าของเราถึงมีรูปทรงนี้ทำไมถึงมีปุ่มมีปม ปุ่มปมเราไม่ใช่ตำหนินะ มันคือเอ่อความพิเศษของแต่ละใบ พอเราใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยค่ะ สักพักหนึ่งของเราคือหนึ่งปีในการอธิบายที่มาของกระเป๋า อธิบายความพิเศษของกระเป๋าของเรา หลังจากนั้นลูกค้าเราน่ารักมาก ในช่วงแรกอะค่ะ กระเป๋าทรงเราเนี่ยในเมืองไทยเรากล้าพูดได้เลย เราเป็นเจ้าแรกๆที่มีกระเป๋าทรงนี้ แล้วก็ไม่มีแบรนด์ไหนมี คนก็บอกว่าทรงมันแปลกขายไม่ได้หรอก จนวันหนึ่งเราเห็นแบรนด์เริ่มทำทรงนี้เยอะๆขึ้น เราเลยรู้เลยว่ากระเป๋าที่คนพูดว่าแปลกเนี่ยเริ่มได้รับการตอบรับที่ดีขึ้น แล้วลูกค้าที่เคยมาดูของเราอะค่ะ กลับมาซื้อของเราซ้ำ พอรู้ว่าแบบมันมีคุณค่าถึงจะมีแบรนด์อื่นออกมาเหมือนของเรา แล้วก็ราคาถูกกว่า แต่ลูกค้าก็ยังกลับมาซื้อของเราค่ะ แล้วก็บอกต่อชวนเพื่อนมาซื้อ นี่ก็คือต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนมากที่สนับสนุนให้เราเนี่ยสามารถเดินไปต่อได้ค่ะ ปัญหาผลกระทบด้านโควิดเนี่ย เอาจริงๆเราโดนทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านเลย คือเราไม่ใช่พ่อค้าคนกลางอะค่ะ ที่ไปรับผ้ามา แล้วก็ซื้อซื้อในสิ่งที่เฉพาะที่ตัวเองใช้ แต่เราดูกระบวนการผลิต กระบวนการผลิตหลังบ้าน ก็คือตั้งแต่ต้นน้ำเลย ซื้อไหม มีการบำบัดแบบไหนให้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วค่อยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำขาย ซึ่งก่อนโควิดอ่ะเราได้ตั้งใจทำวิจัยออกมาชิ้นหนึ่งเป็นวิจัยกี่ทอผ้าพกพา เพราะเราต้องการทำให้แบบ ให้การบำบัดมีถูกมีราคาถูกลง และน้องเนี่ยสามารถทำได้เองที่บ้าน เราใช้เวลาวางแผนการพร้อมเทรนนิ่งอาสาในการประกบน้องๆหนึ่งปี แล้วก็เข้าไปร่วมงานกับโรงพยาบาลหนึ่งปี แล้วผลที่ออกมาเนี่ยเราคุยกันว่าขั้นต่ำเราควรจะวิจัยประมาณ สองถึงสาม ปีเพื่อได้ผลที่แน่นอน พอจบปีนึงอะค่ะโควิดเข้ามาพอดี พอเข้ามาปุ๊บเราขาดความต่อเนื่องอะในการทำพอขาดความต่อเนื่องปุ๊บผลที่เราคิดว่าเราจะสามารถทำได้อะมันเหมือนว่าเราต้องกลับไปเริ่มหนึ่งอีกครั้งอะค่ะ โดยที่ตอนนี้เราก็ยังต้องหยุดไว้ก่อน เพราะว่าการระบาดของโรคแล้วมันไม่ปลอดภัยในการเข้าไปทำงานที่โรงพยาบาล สอง ทางด้านการธุรกิจเนี่ยก็คือผลกระทบเต็มๆก็คือหน้าร้านหน้าร้านที่เคยฝากขายยอดขายก่อนโควิดอะค่ะอยู่ๆเราก็ทำการตลาดก็คือแบบเหมือนประชาสัมพันธ์ออกบูธเล่าเรื่องราวมาอย่างดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นในหน้าร้านนะคะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ แต่พอโควิดเข้ามาต่างชาติเข้าไม่ได้ปุ๊บหน้าร้านก็เริ่มปิดตัวลงก็คือต้อง เปลี่ยนตัวเองปรับตัวเองมาทำกลยุทธ์ออนไลน์มากขึ้นก็ตอนนี้ก็ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะถ้าใครที่สนใจอยากสนับสนุนนะคะไปที่ Facebook HEARTIST Did แล้วก็ Instagram HEARTIST Did นะคะ H E A R T I S T D I D ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากมีเรื่องสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ inbox มาพูดคุยกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ